สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการ vlog ผ่าอาจารย์ใหญ่ค่ะ ที่กำลังทำอยู่นะคะ ก็คือกำลังทบทวนนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปผ่าอาจารย์ใหญ่ จะได้ทราบว่าที่เรากำลังผ่าเนี่ยกำลังผ่าอะไร แล้วก็อะไรอยู่ตรงไหนค่ะ แล้วก็จะมีการฟัง brief lab มาก่อนด้วย เราได้ตารางผ่าเป็นตอนบ่ายนะคะ อันนี้ก็กำลังไปมหาวิทยาลัยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ทางคณะนี่ก็จะเตรียมล็อกเกอร์ให้เราใส่อุปกรณ์แล้วก็ถุงมือพอมาถึงเนี่ยก็หยิบแล้วก็ขึ้นลิฟต์มาเรียนได้เลยค่ะ พอขึ้นมานะคะ เราก็เตรียมหยิบอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เอา iPad ใส่ซองมันจะได้ไม่เลอะนะคะ แล้วก็ใส่หมวกคลุมผม แล้วก็ใส่ถุงมือค่ะ
พอแล้วมั้ง เขินถ่ายเองก็เขินเอง แล้วก็เจอ อ่า ไม่เจอ superficial นะ
เนื่องจากไม่สามารถถ่ายภาพอาจารย์ใหญ่ได้นะคะ ก็จะไม่มีภาพตรงส่วนนี้ค่ะ
ตอนมาสอบนี่คือแบบม้วนผมลอนมาเลย
วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เลิกดึกทุกวัน วันนี้มีกิจกรรมก็เลยเลิกดึกหน่อย ก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่ห้องแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือทบทวนนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราผ่าอะไรไป ตรงไหนเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ ดูวิดีโอ Brief Lab แล้วก็ทบทวนรีวิวเหมือนกับที่ตอนต้นคลิปเลย คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ บ๊ายบาย